อุ้ยฟ้าสวยครับ เก็บภาพมาฝากกับทาง อำเภอพยุห์ เดินทางครับผม มุ่งหน้าศรีสะเกษครับ สนับสนุนโดย น้ำดื่ม ช่องบุญมาทีวีครับ อยู่ที่ แยกบ้านไฮนะครับ วันนี้เมฆค่อนข้างที่จะ สวยงามครับ ท้องฟ้าสดใส ขับรถใส่ถนนคอยไปคอยมาพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บก็หลายนะครับ ขอบคุณมากครับทุกการติดตามรับชมครับ